อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะครับ วิชาคณิตศาสตร์เรื่องการแยกตัวประกอบเหมือนเดิม โดยครูผู้สอนครูสาวดีเจดลอนนะครับ คาบที่แล้ว เราเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบเหมือนกัน แต่วันนี้ครูจะสอนเรื่องการแยกตัวประกอบเหมือนเดิม ไม่ยากเลยครับ นะครับ เรามาดูกัน ให้นักเรียนลองเปิดตัวอย่างด้านบนเลย หน้า ห้าสิบ นะครับ ในหนังสือของนักเรียน เขาบอกว่าเรามาเรียนต่อจากคาบที่แล้ว คาบที่แล้วครูให้แบบฝึกหัดทำข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม ส่วนวันนี้ครูจะทำครูจะสอนให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดข้อที่สี่ถึงข้อที่ หก ข้อที่เจ็ดนะครับ อ่า ดังนั้นเรามาดูกันเลย เพิ่มเติมเขาบอกบอกว่า เติมจำนวนในแผนภาพแสดงการแยกตัวประกอบ การเขียนแสดงการแยกตัวประกอบอีกแบบที่สัมพันธ์กัน แล้วสรุปคำตอบนะครับ ข้อที่หนึ่ง สี่สิบ แยกตัวประกอบได้ไหม แยกได้ ก็คือ สี่ กับ สิบ สี่คูณสิบ นั่นเอง สี่คูณสิบ เท่ากับ สี่สิบ ดังนั้น สี่ แยกตัวประกอบได้อีกไหม แยกได้ก็คือ สองคูณสอง นั่นเองนะครับ ดังนั้น สิบ แยกได้ไหมครับ แยกได้ก็คือ สอง คูณด้วย ห้า จะเท่ากับ สี่สิบ นักเรียนดูนะครับ บรรทัดแรก สี่สิบ เท่ากับ สี่ คูณด้วย สิบ ส่วนบรรทัดที่สองจะเท่ากับ สอง คูณด้วย สอง คูณด้วย สอง คูณด้วย ห้า ถูกไหมครับ ดังนั้นเราเอาตัวล่างสุดก็คือว่า สี่สิบ เท่ากับ สอง คูณสอง คูณสอง คูณห้า ยากไหมครับ ครูว่าน่าจะไม่ยากนะครับในข้อนี้ อ่า เรามาดูในข้อห้านะครับ ข้อที่ห้า ตัวอย่างข้อที่ห้า นักเรียนลองทำดูไม่ยากเลย แยกตัวประกอบของจำนวนที่กำหนดโดยการเขียนแผนภาพ และก็สรุปคำตอบเหมือนเดิม อันแรกเขาทำตารางให้ในข้อที่สี่ แต่อันนี้ให้เราเขียนแผนภาพเอง ถูกไหมลูก เขาบอกว่าตัวอย่างเขาให้หาตัวประกอบของ สิบหก นะครับ ตัวอย่างของ สิบหก มีอะไรบ้างคูณได้ สิบหก มี สอง คูณด้วย แปด สอง แปด สิบหก อ่า ได้ มีอะไรอีกไหม แม่สี่ได้ไหมลูก สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สอง สี่ สี่ สิบ สี่ สี่ สิบหก ได้ สี่คูณสี่ อ่าดังนั้นคุณจะยกตัวอย่างที่เขายกตัวอย่างก็คือว่า สอง คูณด้วย แปด สอง ตัวแรกแยกตัวประกอบได้อีกไหม แยกไม่ได้แล้วลูกนะ เอา สอง ลงมา แล้ว แปด แยกได้ไหมลูก แยกได้ก็คือ สอง คูณด้วย สี่ นั่นเอง นะครับ สอง ตัวหน้า หน้าสุดเลยลูก ที่เราแยกไม่ได้เมื่อกี้อ่ะ อ่าเราแยกได้ไหม ไม่ได้แล้วก็ลากลงมาก็คือ สอง ดังนั้น สอง ตัวที่สองเนี่ย ที่ที่ลากล่างมาจาก แปด เนี่ยครับ ดังนั้น สอง แยกไม่ได้แล้ว สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้วครับ ลากลงมา ส่วน สี่ แยกได้อีกไหม แยกได้ก็คือ สอง คูณด้วย สอง ดังนั้น คำตอบข้อนี้ก็แสดงว่า สิบหก จะเท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สอง และก็คูณ สอง นักเรียนดูคำตอบของมันดีๆนะครับ ถ้าจะถ้าจะ คำตอบของมันจะเท่ากับ สิบหก ไหม สอง คูณ สอง สอง แรกกับ สอง ตัวที่สอง สอง คูณ สอง ได้ สี่ สี่ คูณ สอง ได้ แปด แปด คูณ สอง ได้ สิบหก ดังนั้นเท่ากับ สิบหก นะครับ นี่คือตัวอย่างที่ห้า ต่อไปเรามาดูตัวอย่าง หก นั่นเอง เปิดหนังสือเรื่อยๆนะครับลูก ตอนนี้อยู่หน้า ห้าสิบสอง แล้วนะครับ แสดงการแยกตัวประกอบของจำนวนที่กำหนด ดังนั้นเขาบอกว่าตัวอย่างเขาให้มา เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง จะเท่ากับ สอง คูณด้วย สามสิบหก เท่ากับ เจ็ดสิบสอง สอง ดังนั้น สามสิบหก เนี่ยแยกได้ไหม แยกได้ก็คือ สอง คูณด้วย สิบแปด เท่ากับ สามสิบหก ดังนั้น สอง คูณด้วย สอง คูณด้วย สิบแปด ส่วนเท่ากับที่สามเนี่ยบรรทัดที่สามก็คือว่า สอง คูณ สอง ส่วน สิบแปด เนี่ยแยกได้อีกไหม แยกได้ก็คือ สอง คูณด้วย เก้า นะครับ อ่าเรามาดูตัวบรรทัดที่สี่ สอง เอาลากเหมือนเดิม แล้วก็ สอง นี้ก็ลากเหมือนเดิม สอง นี้ก็ลากเหมือนเดิม ส่วน เก้า ตัว เก้า เนี่ย แยกตัวประกอบได้ไหมลูก แยกได้ก็คือ สาม คูณด้วย สาม แสดงว่า เจ็ดสิบสอง จะเท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สาม แล้วก็คูณด้วย สาม นั่นเอง นะครับ อ่าเรามาดูตัวอย่างข้อที่ ตัวอย่างสุดท้าย ตัวอย่างสุดท้ายง่ายๆ ก็คือว่า จำนวนเขาบอกว่าแยกตัวประกอบ ของจำนวนที่กำหนดเขียนเฉพาะคำตอบเท่านั้น ดังนั้นเขาบอกว่า จำนวนที่คูณตัวเองหลายๆครั้งอาจจะเขียนในรูปเลขยกกำลัง อ่า ถ้าเขาให้มาสามคูณกันสี่ครั้งตามโจทย์นี้เลยนะลูกนะสามคูณสามคูณสามคูณสาม สามคูณกันสี่ครั้งเขียนในรูปเลขยกกำลังได้ก็คือ สามยกกำลังสี่ อ่านว่าสามยกกำลังสี่นั่นเองก็คือว่าสามคูณกันกี่ สามคูณกันสี่ครั้งก็คือสามยกกำลัง สี่อ่าเขาบอกว่าดูในตารางเขาบอกว่ามีจำนวน มีการแยกตัวประกอบก็คือในรูปการคูณและ เขียนในรูปในรูป เลขยกกำลังอ่ะคุณจะยกตัวอย่างหนึ่งข้อ ในข้อที่หนึ่ง เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้านี้ จะเท่ากับ สามคูณสามแล้วก็คูณด้วยสิบเอ็ด สามคูณสามได้เก้าถูกไหมลูก สามคูณสามได้เก้า เก้าคูณสิบเอ็ดได้เก้าสิบเก้า ดังนั้นเก้าสิบเก้าเขียนในรูปยกกำลังได้ก็คือสามยกกำลังสองคูณด้วยสิบ เอ็ด นี่คือคำตอบ ส่วนอีกสองข้อนักเรียนลองหาเองดูนะครับแล้วส่งให้ครูด้วย แบบฝึกหัดให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้า ห้าสิบถึงห้าสิบสาม ข้อที่สี่ใหญ่ ห้าใหญ่ หกใหญ่ แล้วก็เจ็ดใหญ่ ถ้าจะให้ดีให้นักเรียนส่งในส่ง ไลน์ส่วนตัวครูนะครับ ครูจะได้ให้คะแนนถูกนะครับนักเรียน โอเคนะครับอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองให้เรียบร้อย ครูจะได้ลงชื่อให้นักเรียนได้ถูกต้องนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวัสสลามครับ